คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
ง่วย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาถือแล้วว่าเนี่ย แดกกันยี่ได้บ่
บ่บ่เมื่อย
โอ้ยเอาเลยวะนี่ เต็งซีได้นี่
เอาเลยไปเต็ง
ฮะ
เต็ง
เอาเลยดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เต็งสี่แปดพัน หกห้าสี่
เต็งสี่
สูงบ่ หกห้าสี่
เปิด สาม
เยี่ยว
อืม
อืมเต็งสี่ตัวเลย
อื้อหือ
อ่ะก็ได้ขึ้นขึ้นนี่ดิ
อื้อหือ
เต็งสูงมี
สูง โอ้ตาย
เต็งสูงข่อยเสียพันเดียวขาดทุนอยู่พันหนึ่ง
มากักหกหกหาสักสักอะไร
เต็งสูงเด้อข่อยสี่บ่อยู่ตัวนี้
อื้อหือ
อื
เดี๋ยวอีกกระเทียม
ม สามกับเอียวคักคัก ตาย แรกดูเจ๊
ที่แดกดีแท้
ไม่ ลงสามเอียว สามเอียวกับหาสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า แปด หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า
ห้าพันบ่
อืม
หนึ่งสี่
โอ้ย เลิกแต่หนาวข้าวเหรอ
อันนี้ละ หนึ่งสี่ห้าพันเนาะ
อืม
อืมเอาไปใส่ก็เอาไปโหลด
สี่ห้าหกกักหกห้า ตัวเต็งกักหกห้า ตัวตัวสี่ห้าหกเงา เออ
เปิดเอียวมาแผ่แผ่อืม
เออ
หกสามสาม
หกสามสาม
กักหกห้าเอออืม
เดี๋ยวข่อยจ่ายเจ้าหมื่นหนึ่งรวมทุนเด้อเพราะว่าข่อยเอาหกมาห้าพัน
เมื่อนึง อ่า โอ้หกสูงคือคือคือบ่มีว่ะ
หมื่นพอดี หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไป
จ่ายสี่ห้าหกบ่มี
ไปเอาเจ๊
โอ้
ออกแต่เบิ่นเจ้าเจ๊เขยาวเนาะเพิ่นได้ซื้อลูกดีมาดิเอาไปซื้อมาบ่มีเลยลูก
อืม
ซื้อยังบุกตึกศาสตร์แล้วจ้ะ
เบิ้ล สามสี่ห้า
มาแต่เมืองจีน
วัดกันเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าพัน เอาหาพันมา ใส่ตำสาม
โอ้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 
สามใบ
เต็งสามเลยเต็งสามขายไปแล้วว่าใส่ตามสี่ตามไปเลยเอาเปิด
เตะลงตำเลยบ่เจ๊เนี่ย
ไหน
เปิดเปิดเปิด
หก
เปิด
โอ้
เก้า
ยเกี่ยงไว้เลย
อยากตับ
ยัง
ขึ้นบ้านได้จากสี่ตาม
ยังการที่ตามสิมีอย่างจักโต
ไม่มีสีพ่อตู
เกี่ยงเบิดแพงเลย
โอ้ยหกขากันนี้หกขาไปได้จังไหนวะ
ข่อยเอาแต่ซีมาได้เนาะเนาะ
อ่า
บ่มี
ไม่บริถือคน
เขย่าเจ๊เขย่าโอ้ยอย่าเผายัดใส่ถุงเลยนะ
ก็ ขยาวก็ยังขยาวที่นั่นๆมันสิไหลเงิน
เอา <laughs> อย่าเผายัดไหลเจ้าน้อยก็ต้องเอามา
นั่นๆสิได้ปอกแนวนี่ นับก่อน
โอ้ยตาย
เออ
จะได้กับผ้าอยู่สอดแจง มันตั้งดีตั้งร้อย
โอ้บัดนี้เฮียเราบัดนี้
แบบนี้แหละมองหันนี่เสียงแบบนี้แหละ หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ยลงตัวเก่าเลยอะ
เต็งหาดู หาสองดู หาสองหาสาม
โอ้
ขันไว้กันนะขันมีหกเอา เปิดเลย
ชบ ชึบ
แนวบัตตาวังหันคือบ่มาปะ
ปัง
คักบ่
โอ
โอ
บ่มีหา
้
้ยเจ๊ก็กินกินคักแต่ว่าอ่า
ตายละ เจ็บปอกเบิดเลย
อืม
กินอย่างเดียวกักก็ไม่เหลือ
อืม คักแต่ว่าเรือมาอ่าโอ้ยตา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 ย
แม้แต่กักก็ไม่เหลือ
อืม
มันออกตามก้นเนาะ
อืม
ข่อยมักลงตามก้นเนี่ยเอามาเจ๊ตัวนี้
อืม
เอ้ยบ่เอาข่อยร้อยเอาเด้ข่อยยังเสียเงินอยู่
มันสิร้อยไปยังกล่องคอยก็มี
ไม่เสียเงินเนาะ
ถ้าจะร้อยข้อยก็เห็นแล้ว
อ่า
ร้อยจังได
แต่ขนาดคนคิดพิษมือหนึ่งก็ยังขึ้น โอนไปก็ยานเมียจะบ่เห็นแต่เอาเงินสดมา
อืม เอาได้ป่ะนี่
เอาเลย
เอาก็เอาตัว
อืม
หนึ่งสองสาม
บ่เล่นใส่
สี่ห้า เต็งห้า ต้นหาสาม้
โอ
เต็งสูงออกมานี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า อืมซ้ำนั่นล่ะ
ห้ากับสาม
อิหยังน่ะ
กักหกสูง
โอ้ยก็โคกสูงมานี่ไหม
อ๋อ
จ้างยังไง
เปิด ก็ขาสามนะนี่
หกสูงโอเค
เรียบร้อย ไหนเจ้าเจ้าโดนคอยเต็งสามสองดอกอ่ะกักหาสามคอยได้ดอกได้เบิ้ลอ่ะ
เออ เอา
ไปกินได้บ้านี่ ไปกินได้หรอ
กินจังไหนเจ้าสอมดอกมาเจ้าเบิ้งหยังอ่ะมันออกสามสองเม็ดอ่ะคอยกักหาสามนั่นน่ะ
กินแล้วตัวโตดไป
นี่เจ้าสอมมาหาพันนี่ เอาง่ายๆสอมหาพันนี่เบิ่งเดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหาพัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหาพันหมื่นหนึ่งสอมหาพัน อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเคลียร์กันเดี๋ยวให้เจ้าเมื่อเคลียร์กันเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเขาจะเคลียร์กัน
อืม แปดพัน
แปดพัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
อืม
เดี๋ยว
ไปเคลียร์กันหมด
เดี๋ยวเบิ่งเนื้อบัดนี้ ไอ้เจ้าก็ เจ้าก็ไอ้หกสาม เท่าไหร่นะ
หกสูง
เอ้ยเก้าหกสูงหมื่นหนึ่ง แม่นบ่
หกสูงหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งข่อยเสียสองหมื่น
อ่า
เสียสองหมื่นตัวนี้ห้าพันตีออกมาหมื่นห้า
อ่า
เพราะว่าได้สองเม็ด
อ่า
ข่อยเต็งสามห้าพันได้หมื่นห้ารวมทุน
อืม
อืมรวมทุนตีออกไปสองหมื่นข่อยเสียห้าพัน
เออ
โอเคป่ะ
ประมาณห้าพันอืม
เออ หนึ่งสองสามสี่ห้า ถือว่า
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้า ทำไมกันนะ สี่สามตกห้าสาม
กักสี่ต่ำ
ต่ำมาใส่ต่ำสาม เท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
ใบหน่อยก็ใบวะหนึ่งสองสาม
ขายขายก็นะสามบ่มีหรอกสาม
เงินเบิดบ่
นี่นะจะอยู่นี่นะ
อ่า
มานี่นะ
โอเคเปิด
จะมักสามจะมักสี่กันบ่ สามเพอเวอร์อยู่สาม
สี่นาน้
โอ
อืมมาแล้ว
มันกินได้บ่นี่
อ่า
มันกินได้บ่นี่
ไปสอมเจ้าเมินหนึ่ง
อืม
กินไปเลยเจ๊
ตายไปสี่
จ่ายไปสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
จะกักเมินหนึ่งเลยเนาะ
หมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
อืม ลงสามออกสี่ลงสี่ออกสาม หูข่อยอื้อละ
โอ้หูอื้ออะไร อือหือ
กูบ่ได้รับบ่ได้นอนดิ ก็คือกัน ใครก็บ่ได้เศร้า
สอง สาม สี่ห้า
ความมา
ตานั้นมันออกสี่สามเอียวเลยเลย
โอ้ย
อีหลี เท่าไหร่นะ
เสีย แปดพัน
แปดพันลดเท่าไหร่เนี่ย
สองพัน
เอาไปได้เลย นี่เลย ออกสี่สามเอียวตอนนั้นข่อยจื้ออะไรอ่ะ
เอาอยู่กับตู้เย็นจ้ามันเปิดเอายัง
อืม อืมอืมอืมสี่สองเก้าหกสี่
อืม
เอาเปิด
เปิด นั่นไงเต็มเครื่องข่อยว่าวันนี้ข่อยว่าแล้ว
อื ม
ตอนนั้นมันออกสี่สามเอียวตอนนั้น
เอาไปกินแล้วมันเบิดได้อยู่ข้างนอกมีอยู่เหรอ
เต็มเครื่องข่อยว่า <laughs> เจ้าเอาขึ้นไป
อืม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 
เออ เดี๋ยวตอนนี้ข่อยขึ้นมา
อืม
หาหกหล่นนะ อืมเจ้าสอบมาวันนี้ เท่าไหร่หมื่นหนึ่ง
เงินหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเป็นสองหมื่นรวมทุน
โอเคสองหมื่น
เออเจ๊จ่ายมาแต่สี่ตำนะเจ้า
อ่า
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
โอเคใจกัน
อืม
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นมจะถวยมันเบิดแล้วบ่ ว่าไปต่ออีก ฮะ
อืมสองหมื่น
ยังไม่หมดแล้วกลับมา
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเค
เจ๊มาดิ
โอ้ย
กินได้ไหม
อืม
อืมตอนนั้นมันออก คอยจำใช้สมองไว้ได้แต่ละช็อตไม่ไงเจเพิ่นเขย่า
ออกยังตอนน่ะ
หกสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้า
ว่าน้ำผมสิเปิดออก
หกสี่สองมันตอนนั้นมันออกอ่ะ
อ่ะ
ถือว่า
อู้คือค่ะ
โอ
คอยจังใดข่อยก็ลงหกคือเอา
้
เขาจะเพิ่งมาจะบอกเนี่ยนะเย็น
ไม่ข่อยจื้อไว้แล้วเลยระดับความแห้งความคอยเสียงมันพร้อม ย่านฮอดข่อยแล้วดิ
บ่เดี๋ยวบ่อยากเดี๋ยว
<laughs>
จ่ายเงินตาดันสี่ห้าหมื่นเขาอยู่บ่อยาก
ตา
อืม
ตานี่ ตานั้นมันออก
เดี๋ยวบอกรู้ได้แทงไงไปไป
ห้า เอ้ามันออกห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่ห้า เต็งหาก่อนเลย ห้าห้าสามห้าสามหรือหกสามนี่แหละตอนนั้น มันออกสามข่อยลืมออกหกสามสาม
แต่งแต่จะเสียยากฟัง
แม่นแหละ ห้าสามหกสามเต็งสามแค่นั้นแหละ เอาก็เอาไป
เอามากักห้าสี่เอามาโต๊ะสี่ห้าหก โอเค
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มอีกก่อน
เอา
อืม
เอาละเอามากักห้าสี่
อืม
ตัวโต๊ะเอามาโต๊ะสี่ห้าหกชึบ
อืม เรียบร้อยเจ้าเต็มเครื่องแล้ว
เต็มเต็มเลยบัดที่นี่
อืมเต็งสาม
โอ้ย
มันกินเมื่อไรจะสายแล้ว
กินมา
หมื่นหนึ่งสองหมื่นรวมทุน กักหาซี่เดี๋ยวเจ้าคือคือขึ้นไป
เอากักหาสี่ขึ้นต้นมา
เออตอนนั้นกักหาซี่เบิร์ดหัน
แม่นแม่นหมดเลย
โอ้
เออ
ก็กินไปแล้วนะ
เออเจ้ากระสอบเจ้ากินกันเลย
เอ้ยหา สี่หาหกจ่าลงมา
อ่ะสองหมื่นคือเอาละ
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
คอยชื่อเด็ดเสียงเจ้าใครเอา
แปดเก้าสิบ
ตอนนั้นออกหกสามสาม
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอ
เอ้ อมา
ตาย เอา ไฟกับมือ
เสียงค่อยๆสิดิ
โอ้ยหกห้าตาย
มา เสียงค่อยๆไหลควบๆ สี่อยู่สองเม็ด ตอนนั้นคอยจับมีสี่หกสี่สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ เต็งในมือหนึ่งที่เจ็ดเลย สี่สอง สองพันเลย เน้นๆทำนั่นแหละพอ
อืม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 กัก มา
เดี๋ยว ทั้งหมดอยู่สี่ต่ำโต๊ะสี่ต่ำตัวโต๊ดมาโต๊ะสี่ต่ำ ตัวเต็งกักสี่ต่ำ ตัวกักนะดูเรื่องบอสจะมั้ง
นี่
ตอนนี้มันอยู่ที่กักสี่ต่ำโต๊ะสี่ต่ำ
เรื่องรู้เรื่องแล้วอ่า เต็มเต็ม
เต็มเต็มเจ้า
ก็ซ้ำนั่นแหละ
เต็มเต็ม เขาเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยส่งไปหมื่นห้า
ไม่ได้หมื่นห้าเอาจะมาจะมากินไป
เจะมือกินไปเลย
กินมือแล้วกัน
อืมกินไปเลย
เออเอากินไปกินไปโอ
มีเงินสากิ้น
ยตายที่สุด
เดี๋ยวข่อยเมาเท่านั้นเจวัดกันโลด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสองสามสี่ห้า
โอ้ตายหาซื้อบ่มาวะ
สองสามสี่ห้า
เต็งต่ำ
อืม
จับบ่
อะไร หนึ่งสองสามสี่ห้า ทำไมล่ะ
ตัวเต็งเอาไปเต็งต่ำ
จบ
ตัวโต๊ดผ่าตำเอียวตัวเดียว ตำเอียวเต็งต่ำตัวเดียว ชึบตำเอียวเต็งต่ำตัวเดียว
สาม ทำอะไรตัวนี้ ไปเอาคืนมาใส่สามนี่สาม
เอ๊บ เอ๊บอืมเอ๊บเอาว่าที่หนึ่งคนไม่ใจเหรอ
ตัวนี้ก็ซ้ำซ้ำจะเอาไปเลยเด้อ
อ่า
สามห้าพัน
ห้าพัน หนึ่งสองสามสี่ห้าจ้ะ
หมื่นหนึ่งเลยตำเอียว
โอ้ อืม
อีกห้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า เปลี่ยนแผน ห้าพัน
โอ้ยมาแต่สี่เลย
ห้าพันหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งพอดี ข่อยกับเจ้ามีหยังบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
บ่มีเลยเนาะมีแต่เจ้าอยากข่อยขึ้นมาเนาะ
อ่าลอง
ข่อยอยากจริงมานี่ก็บ่ได้ว่าเสียเนาะ
โอ้เสีย
โอเคไป มาโอ้มีแบงค์ห้าร้อยในกระเป๋าอยู่ตัวนี้ นึกว่าบ่มีแบงค์ห้าร้อย
นี่เขาเราได้หาเยอะ
อ๋อ
ตอนนั้นออกยังวะ หกเอียว
อืม
นะ อ่า กักถึงมากักหกตำ หกตำ หกเอียว หกสามซ้ำนี่แหละ ไป
ต่ำเอามากักห้าต่ำ
อืมเอาเปิด
ชุด ชอบห้าโอ้เรา
อ่า ข่อยได้แล้วเนี่ย
ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
ขึ้นมาจังไดข่อยเอาเต็งหามากักหกตำข่อยได้เจ้าสิมาขึ้นให้จังได
เออ แม่
ข่อยได้ตัว
เต็งต่ำมือหนึ่ง
สาม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ต่ำมือหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
ใครนะข่อยยัง เอาหามาติดหกตำไปอยู่
โอ้ยกักหาต่ำ
เสียง ที่ข่อยว่ามันสิออกหกสามเอี้ยวก็สิว่ามันแบบประมาณ สองสามสี่พุ่น
โอ้ อือหือ
อืม ตานี่เอ้ยออกดีครับวะ
โอ้
คู่ค่ะ
ออกดีๆเพิ่นอันนี้เพิ่นเปิดทิม
คือเก่าเลยเขาไปติ่งหากันนักคือเก่า
คือหู
หมดแค่นี้บ่หู
คือหู บ่ลงหรอก ตาดีจังสิลง ผ่านเรียบร้อยตาเดียวจังสิลง
ไปโหลดไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า เท่าไหร่นี่ท่านละเท่าไหร่นี่
พันหกพัน
ท่านละหกพันนั่นบ่
อืม
ตามนี้แหละ ย่ำใจจังอันนี้ กักหกหามากักสี่สามเลยวัดกันเลย
อืม
ต้นน่ะข่อยเอาใส่ต่างหากเลยนะเงินข่อยเลย อืม
ขายได้สี่สาม
เลย
สี่หก
สี่กับสามเพอเวอร์อยู่จากสิมาจากเม็ดนั่นแหละ
หกห้าสอง
เรียบร้อยสามสองเมตรบานนี้เรียบร้อยเลยเจ้าพะโลเลยวันนี้ข่อย
ได้
หกห้าสอง
เรียบร้อยเจ้าเดี๋ยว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 ข่อยติงเอามาดูนี่
นะ
ติงนี่ข่อยหกพันเนี่ยติงสามนี่สองเมตรเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่หกพัน
เท่าไหร่จ้ะ
เดี๋ยวตัวนี้กักกักนี่ข่อยก็ได้ดอก เนี่ยหกพันนี่เป็น หมื่นแปด
อ่า
สามหกสิบแปดหมื่นแปดแล้วนะ
หมื่นแปดอืม
อันนี้เจ้าว่าเจ้า ยังละหกพันมันบ่
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หมื่นแปดกับหมื่นแปดพอดี
หกพันไป
หมื่นแปดกับหมื่นแปดสามหมื่นหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกพัน
สามหมื่นหกพอดี
หกพันเป็นหมื่นสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมื่นสองเป็นหมื่นแปดหมื่นแปดกับหมื่นแปด
สามหมื่นหก
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกไป
เออสามหมื่นหกอ่า
ตามจ้ะ
รู้เรื่องสาม
รู้เรื่องไหมสามหมื่นหกโอ้ตายนะ
อืม
อ่า สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
อืม
เอาอีกหมื่นสามเดี๋ยวรวมกระเป๋าแป๊บห้นึ่ง
โอ จนย่อหมด
โอ้ย
สองหมื่นสามเหลือเหลือเท่าไหร่วะ
สิบสาม
ทั้งหมดมันเท่าไหร่ให้เจ๊นะ
สองหมื่นสี่สองหมื่นห้า
เดี๋ยวหมื่นสาม
สองหมื่นหกอ่าอีกหมื่นหนึ่ง
ทั้งหมดมัน
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกอ่า
สามหมื่นหกอ่ะ
สองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดสองหมื่นเก้าสามหมื่นสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกโอ้โห
เออกินได้ไหม
คักแต่ว่า
อ่าประมาณสิมาจากเม็ด
เมื่อยหนักเงินเนาะ
โอ้ยเมื่อยนับเงินเลย